วันนี้จะพูดเรื่องปาก เพราะปากเนี่ยครับ เป็นสิ่งที่ให้คุณให้โทษมากที่สุดของคนเลย พูดให้ดีก็ได้ พูดให้เขาเดือดร้อนก็ได้ ยกย่องสรรเสริญเขาก็ได้ ด่าเขาก็ได้ มีเรื่องเล่าว่ามีไอ้หนุ่มคนหนึ่งปากมันดีจริงๆ ถึงมันจะไม่ทำงานทำการอะไร แต่มันก็เอาตัวรอดไปได้วันๆ เพราะปากมันดี ถึงนิสัยจะไม่ดี แต่ว่าคนเรามันก็ต้องมีดีสักอย่างนะครับ ไอ้หนุ่มคนนี้ปากดี วันหนึ่งไอ้หนุ่มขี้เกียจคนนี้ก็นั่งทอดหุ่ยอยู่ชายทุ่ง เผอิญเศรษฐีจูงวัวสองตัวเดินผ่านมา เศรษฐีคนนี้ขี้เหนียวครับ เศรษฐีส่วนใหญ่มักจะขี้เหนียว ไม่ขี้เหนียวจะรวยแล้ว ขี้เหนียวแต่บ้ายอ ไอ้หนุ่มก็นั่งมองลักษณะเศรษฐีที่จะเดินผ่านมา พอเห็นเศรษฐีวันนี้มีลักษณะเด่นอยู่อย่างครับ หัวล้านครับ หัวล้านเหน่งมันแผลบยัง พอเศรษฐีเดินผ่าน ไอ้หนุ่มก็ทักทาย พ่อผมดกปลกไหล่ไปไหนมาครับ เศรษฐีหยุดพรืดเลย ยิ้มใหญ่ก็เพราะไอ้คำว่าผมดกปลกไหล่นี่แหละ ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีใครพูดแบบนี้เลย เศรษฐีก็บอก โอ้ยลูกเอ๋ย เจ้าเป็นคนพูดดีพูดจริงเจรจาชอบ พ่อขอมอบวัวให้ เศรษฐีให้วัวไปตัวจ้า ไอ้หนุ่มปากดีขอบอกขอบใจไหว้แล้วไหว้อีก ไอ้หนุ่มก็บอกว่า โอ้ พ่อผมดกปกเกล้า ท่านเหมือนเทพเจ้าฟ้าส่งมาให้ แหมเศรษฐีปลื้มจนหัวล้านแดงนะ ยิ้มไม่หุบแล้วทีนี้ บอกลูกเอ๋ย เจ้าเป็นคนแสนดีมิใช่ชั่ว วัวอีกตัวพ่อยกให้ สองตัวแล้วครับ พูดดีแป๊บเดียวได้วัวสองตัวแล้ว ไอ้หนุ่มก็ยกมือไหว้ลาเศรษฐีแล้วก็จูงวัวเดินไป เดินไปเจอชาวบ้านแล้วก็ ชาวบ้านนะว่าสงสัยว่าไอ้หนุ่มกะล่อนวันๆ ไม่เห็นมันทำงานทำการอะไร มันเอาวัวที่ไหนมา ก็ถามว่าเอ็งไปได้วัวที่ไหนมาตั้งสองตัว ไอ้หนุ่มมันบอก วัวจัณฑาลไอ้หัวล้านมันให้นะ พูดดีอยู่แป๊บเดียวลับหลังด่าเขาแล้ว ชาวบ้านเขาเดินมาเจอเศรษฐีก็เล่าเรื่องนี้ให้เศรษฐีฟัง ว่ามันบอกว่าวัวจัณฑาลไอ้หัวล้านมันให้ <laughs> แหมเศรษฐีโกรธใหญ่ วิ่งถือปฏักสำหรับตีวัวเนี่ย วิ่งตามหาไอ้หนุ่มกะล่อน ตามจนเจอ โมโหเต็มที่เลย ไอ้มันนั่งอยู่โคนต้นไม้วิ่งล่าเข้าไปเลย ไอ้หนุ่มกะล่อนยกมือไหว้ พ่อผมดกปลกเกศา พ่อจะวิ่งละล้าละลังไปข้างไหนครับ เศรษฐีเบรกพรืดดิ ยิ้มใหญ่ มือที่เงื้อปฏักเงื้อค้างอยู่แค่นั้นบอก ลูกเอ๋ยลูกรัก พ่อเห็นเจ้าลืมปฏักเลยวิ่งตามเอามาให้ หมดเลยทีนี้ หมดทั้งวัวทั้งปฏัก เพราะไอ้หนุ่มปากดี เศรษฐีหมดตัว เออ สมหน้า ไอ้เรื่องปากดีปากไม่ดีนี่ที่สุพรรณนะมีคนชื่อยายเขียว ยายคนนี้แกจะมีความทุกข์มากเลยแต่แกเห็นใครมีความสุขนี่นะ แกเป็นโรคชนิดหนึ่งที่รักษาไม่หายไม่รู้เขาเรียกโรคอะไร แต่อาการของมันก็คือถ้าอยู่ธรรมดาธรรมดาอย่างนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้าไปเห็นใครเขาได้ดิบได้ดีมีความสุขนี่มันจะมีอาการตาร้อนขึ้นมาทันที ไอ้โรคอิจฉาตาร้อนเนี่ยมันร้ายยิ่งกว่าโรคอะไรหมดหมอที่ไหนก็รักษาไม่หาย รักษาดีไม่ดีจะโดนด่าเขาให้ด้วย ทีนี้ข้างบ้านแกนะมีผัวเมียอยู่คู่หนึ่ง ผัวชื่อตาด้องเมียชื่อยายปั้นอายุมากแล้ว และเพราะอายุมากนี่แหละที่เป็นเหตุให้ยายเขียวนี่เกิดอาการตาร้อนขึ้นมา ก็เพราะว่าแกคิดว่าเอ๊ะอยู่กันมาได้ยังไงวะเนี่ย ต้องนมต้องนาน รักสามัคคีกันดีจริงๆอยู่กันมาจนแก่จนเฒ่าไม่เคยเห็นทะเลาะกันสักที ยายเขียวแกก็เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจเป็นอย่างมากเพราะถ้าผัวเมียไม่ทะเลาะกันนี่ก็จะทำให้ประเทศไทยไม่เจริญประชาชนยังหงอยเหงาเพราะไม่รู้จะเอาเรื่องของใครมาดินดา ยายเขียวนั่งมองดูผัวเมียคู่นี้มานานก็พยายามจะนึกหาวิธีผัวเมียเขาทะเลาะกันก็นึกไม่ออก พอดีแว่วข่าวมาอย่างหนึ่งว่าผัวเมียคู่เนี่ยนิสัยเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือ กลัวผีครับ ยายเขียวก็มีความยินดีปรีดาเป็นอันมากที่จะทำให้ผัวเมียเขาตีกันได้ มาวันหนึ่งยายเขียวเห็นตาด้องเดินผ่านหน้าบ้านแกก็ส่งเสียงร้องเรียกเจ้า พ่อด้องเอ๋ยพ่อด้อง พ่อด้องมานี่สิ จะรีบไปไหนแต่เช้าแล้วเนี่ย จะไปหาท่านพระครูที่วัดหน่อย มีธุระอะไรละแม่เขียว นี่พ่อด้องได้ยินข่าวบ้างหรือเปล่าข่าวอะไรอ่ะ เขาว่าหมู่บ้านเราอ่ะพักนี้อะนะ มีผีกระสือหา ผีอะไรนะยายเขียวตาด้องก็เป็นคนกลัวผีอยู่แล้วนี่พอได้ยินก็ตาหูลุก ก็ผีกระสือสิ มันเป็นยังไงอะผีกระสือนี่ยายเขียว ผีกระสือที่มันเป็นผีผู้หญิงนะ มาชอบกินของสกปรกกินตับไตไส้พุงชาวบ้านหมูหมากาไก่มันล้วงไส้กินหมดแอะ โอ้ยน่ากลัวก็ใช่สิ แล้วมันอยู่ที่ไหนอะผีกระสือเนี่ย เราดูไม่ออกหรอกแต่มันอยู่ในหมู่บ้านเรานี่แหละ เวลากลางวันนะมันก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆนี่แหละแต่พอตกกลางคืนนะมันถึงจะแสดงความเป็นผีออกมา มันจะออกจากบ้านตอนดึกชะละแล้วก็ออกไปล้วงไส้วัวไส้ควายกินเป็นอาหารนี่ได้ข่าวมันไปกินวัวตาเพชรคืนละตัวสองตัวจะหมดฝูงอยู่แล้ว อ้าว เดี๋ยวตัววัวตาเพชรหมดแล้วมันทำไงอ่ะก็กินตาเพชรต่อทีโอ้ยน่ากลัวก็น่ากลัวทีตาดองคือแตกเซ็กจ้ะเพราะแกเป็นคนกลัวผีขนาดหนักอะกลัวมันทุกอย่างขึ้นชื่อว่าผีนอกจากผีเสื้อนอกนั้นตาด้องกลัวหมดอะ แล้วนี่ถ้าเราไม่รู้ว่าใครเป็นผีกระสือที่มันไม่กินเราหมดหมู่บ้านเหรอ ก็น่านนะสินี่ นี่ป้าด้อง พ่อด้องขยับเข้ามาใกล้ๆฉันสิ ฉันมีอะไรจะบอกพ่อด้องนะ นี่พ่อด้องรู้หรือเปล่า แม่ไม่อยากจะพูดอะ ฉันไม่อยากจะพูดอะแต่ว่ามันอยากจะเล่าให้ฟัง คือชาวบ้านเขาลือกันว่า แม่ปั้นเมียพ่อด้องนี่แหละเป็นผีกระสือหา จริงนะเนี่ย เขาพูดกันให้แซกแต่ไม่มีใครกล้าบอกพ่อด้องเพราะกลัวพ่อด้องไม่เชื่อ ตาด้องนี่หน้าซีดอย่างละไปต้ม เว้ยล้อเล่นนะแม่เขียวไม่ล้อเล่นนะเรื่องจริงเชียวละ ถ้าพ่อด้องไม่เชื่อนะลองสังเกตดูแม่แป้นให้ดีสิเพราะว่าผีกระสือเนี่ยมันไม่เหมือนคนธรรมดาหรอกมันเป็นยังไงอ่ะ มันไม่ค่อยสู้หน้าคนมันคอยจะหลบตาคนอยู่เรื่อยล่ะเพราะต้องลองสังเกตดูก็ได้เวลามองตามันจะหลบวูบเชียหรอ มันไม่สู้หน้าหรอก แต่เวลากลางคืนต้องระวังนะเพราะผีกระสือนี่มันจะออกหากินกลางคืนเที่ยวล้วงตับไตไส้พุงกินเป็นอาหารพอต้องระวังตัวหน่อยแล้วกันนี่ชาวบ้านก็พูดกันเองนะฉันเองนะไม่อยากจะพูดหรอกแต่อยากจะบอกให้ฟัง พอตาด้องไปพักเนี่ย ยายแป้นมา ยายเขียวจะนั่งคอยอยู่แล้วแกก็กวักมือเรียก แม่แป้นแม่แป้นไหนมานี่หน่อยสิฉันมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง ไอ้คำว่ามีเรื่องจะเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นที่ถูกอกถูกใจของบรรดาแม่บ้านอยู่แล้ว ยายแป้นกระวีกระวาดหูตั้งเข้ามาเดียว มีเรื่องอะไรจะแม่เขียว ยายเขียวแกก็มองซ้ายมองขวาเหมือนกับว่าเป็นเรื่องคอขาดบาดตายให้ใครรู้ไม่ได้ แล้วแกก็เรียกยายแป้นก็ไปกระซิบกระซาบ นี่ แม่แป้นรู้หรือเปล่า2 วันเนี้ยเขาลือกันจังเลย เขาว่าในหมู่บ้านเราอะนะ ทำไม มีผีกระหัง ผีอะไรนะยายเขียวผีกระหังนะสิ มันเป็นยังไงผีกระหังเนี่ยอุ้ยมันดุมันจะเป็นผู้ชายค่อนข้างมีอายุสักหน่อยนะ เวลากลางวันเนี่ยมันก็จะเป็นคนธรรมดาธรรมดาอย่างเรานี่แหละดูไม่ออกว่าใครเป็นใคร แต่พอกลางคืนนะหางมันจะยาวมา มีหางด้วยเหรอมียาวไหมฮะยาวไหม อะไรอะพอหางมันอะฉันจะไปรู้เหรอจะไม่เคยเห็นนี่แล้วมันมีหางแล้วมันทำไงมันมีปีกด้วยละมันเอากระด้งทำปีกนะบินพลื้พลื้ไปหากิน กินคนด้วยอะเปล่ากินที่กินหมดละหมาก็กินอุ้ยน่ากลัวจังเลย ก็นั่นนะสิเนี่ยฉันต้องเรียกแม่แป้นมาบอกไง ความจริงนะฉันไม่อยากจะบอกแต่อยากจะเล่าให้ฟัง นี่เข้ามาใกล้ๆสิ แม่แป้นชาวบ้านนี่มันลือกันยังไงรู้ไหม มันบอกว่า มันบอกตาด้องผัวแม่แป้นเนี่ยเป็นผีกระหังหา ใคร ใครเป็นคนพูด ไอ้ปากมะเร็งที่ไหนเป็นคนพูดว่าผัวฉันเป็นผีกระหัง บอกชื่อมาหน่อยสิ แม่จะเรียกมาด่าให้หมอไปรับเย็บเชียว เดี๋ยว อย่าเพิ่งโมโหนะแม่แป้น คือคนเขาเพียงแต่ลือกันไปเฉยๆ คือว่าไอ้ผีกระหังนี่มันจะผอมๆ นะ อ้าว ใครผอมว่าเป็นผีกระหังหมดนะเหรอ นายกทวนก็ผอม ทำไมไม่ไปว่าเขาเป็นผีกระหังบ้างล่ะ เจ้าตาด้องมันผอมมันหนักหัวใคร มันผอมเพราะมันดูดแต่บุหรี่ ไอ้เปรตเนี่ยไม่ยอมเลิกดูดสักที วันน้องล้อมซอง ดูดถึงเขาหาว่าเป็นผีกระหังแล้ว นี่แม่แป้น แล้วก็อีกอย่างนะ แม่แป้น คือว่าผีกระหังเนี่ย นอกจากจะผอมแล้ว มันยังเดินแปลกๆ ด้วย อ้าว ก็มันจะเดินเหมือนกับชาวบ้านเขาได้อย่างไร มันเป็นริดสีดวง ก็ไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่ชาวบ้านเขาพูดกันมากนะ ก็เลยเป็นห่วง เอาอย่างนี้สิ แม่แป้นนะลองคอยสังเกตดูพ่อด้องให้ดีนะ คือถ้าคนที่เป็นผีกระหังเนี่ย มันจะมีอาการให้เราสังเกตได้ มันเป็นยังไงอะยายเขียว คือกลางวันนี่มันจะซึมไม่ค่อยพูดค่อยจาหรอก แล้วมันจะเอาแต่จ้องหน้าเลย ยิ่งคนไหนจะโดนมันกินนะมันจะจ้องบ่อยเชียวละ แล้วตัวมันจะแข็งด้วย เหรอ ใช่ ลองสังเกตดูนะ อย่าไปให้เขารู้ตัวนะ อันตราย นี่พูดด้วยความหวังดีนะ ความจริงไม่อยากจะพูดหรอก แต่มันอยากจะบอก เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาลือกันหลายวันแล้ว ถ้าไม่จริงเนี่ยเขาจะเอาที่ไหนมาพูดใช่ไหม ขนาดท่านพระครูที่วัดยังพูดเลย ท่านพระครูก็พูดเหรอ พูด ระวังเถอะ <coughs> เดี๋ยวเถอะ ท่านพระครูเดี๋ยวก็หุงข้าวกินเองหรอก ฉันจะพิสูจน์ให้ได้ว่าผัวฉันมันเป็นผีกระหังนะเปล่า ยายแป้นกลับมาบ้านใจคอก็ไม่ดี เพราะตัวเองก็กลัวผีอยู่แล้ว ก็คอยชำเลืองแอบดูผัวว่ามันจะซึมจริงอย่างที่ยายเขียวบอกหรือเปล่า ฝ่ายตาด้องกลุ้มใจ กินก็ไม่กิน พูดก็ไม่พูด คอยจ้องดูแต่เมีย ไอ้ยายเมียเห็นแต่ตาด้องจ้องเอาจ้องเอาก็กลัว ไม่กล้าสบตา ตาด้องก็นึกในใจ เออ จริงอย่างที่ยายเขียวว่าแล้วเว้ย ผีกระสือที่มันไม่ยอมสบตาคน ทั้งวันนะผัวกับเมียไม่มีใครพูดกันนะ คุมเชิงมาอยู่อย่างนั้นนะ จนมืด เอาละสิ ไอ้กลางวันยังพอทนนะ ต่างคนต่างอยู่ แต่กลางคืนนี่จะต้องนอนด้วยกัน ตาด้องคิดแล้วขนหัวลุก นึกไม่ออกจะทำไงดี ธรรมดาตาด้องนอนไม่เคยสวดมนต์นะ คืนนี้ตาด้องสวดอิติปิโสแปดจบ ตามด้วยชินบัญชรอีกแปดจบ เอาพระมาคล้องพวงบะโลยะ อ้าว แข็งใจเข้าที่นอน อ้าว ยายแป้นหายไปไหนไม่รู้ ใจหายวาบนึกว่ายายแป้นหายตัวได้แต่ความจริงยายแป้นไม่ได้หายตัวยายแป้นลงไปที่ถุน เดินหาไม้ไว้ตีตาด้องปากก็บ่นบึมบัมบึมบัมไม่ได้สวดมนต์แล้วโมโหตาด้อง เจ็บใจนัก มีผัวทั้งทีมีไม่ได้ดีแวะ ผัวคนอื่นก็เป็นทหารเป็นตำรวจเป็นนายร้อยนายพันเป็นอบต.ผัวกูดันเป็นผีกระหัง คืนนี้ละมึงมาทำอะไรกูจะเอาให้ตายจ้ะ ได้เวลาเข้านอนต่างคนต่างก็ทำเป็นไม่กลัวก็เข้านอนตามปกติแต่ว่านอนหันหลังให้กันต่างคนต่างคุมเชิงนอนไม่หลับ ตาด้องสวดมนต์เอามือกุมพระไว้พระมีกี่องค์ตาด้องเอามาแขวนหมดเบียดกันแน่นจนหลวงพ่อหายใจไม่ออกหนีกลับวัดไปตั้งหลายวง ตาด้องนอนเอามือกุมพระ ยายแป้นนอนกุมไม้หน้าสามต่างคนต่างก็นอนไม่หลับ ที่นี่ไอ้ความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยผู้หญิงมีมากกว่าผู้ชายท่านผู้ฟัง ยายแป้นจะอดรนทนไม่ไหวก็นึกในใจ เป็นไงเป็นกันวะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าตาด้องเป็นผีกระหังจริงหรือเปล่า ทีนี้เขาว่าผีกระหังนี่กลางคืนเนี่ยหางมันจะยาวออกมา ก็ต้องพิสูจน์กันแล้วว่าตาด้องมีหางหรือเปล่า แกก็ค่อยๆพลิกตัวหันไปทางตาด้อง ตาด้องนอนหันหลังให้เนี่ยรู้ว่ายายแป้นพลิกตัวมาแล้วก็ใจเต้นตุ๊กตุ๊กตุ๊ก ยายแป้นเห็นตาด้องนอนตัวแข็งก็เข้าล็อกดิ ผีกระหังนี่เวลานอนตัวมันแข็งเลย แกก็ค่อยๆเอื้อมมือไปลูบลูบดูบริเวณที่คาดว่าจะมีหาง ตาด้องนี่แทบจะหยุดหายใจนอนหนีบขาแน่นเนี่ยโอ้ยยายเขียวพูดไว้ไม่ผิดเลย ผีกระสือที่มันจะล้วงก้นกินตับ แกกลัวจนตัวแข็งนอนเฉย ฝ่ายยายแป้นพิสูจน์หาหลักฐาน คลำดูข้างนอกไม่เจอล้วงเข้าข้างในตาด้องเนี่ยนุ่งโสร่งนอนอยู่ด้วยแกก็ล้วงถนัดแต่ดิ แต่แกไม่ล้วงแบบหักหานน้ำใจว่าแกก็กลัวเหมือนกันแกก็ล้วงอย่างเกรงใจค่อยๆกระดิบกระดิบตาด้องกลัวก็กลัวจะกระที่กว่าจัดตาที่ ยิงเมียควานหาไม่เจอโมโหล้วงใหญ่จะหาหางตาด้องให้ได้ <laughs> ตาด้องทนไม่ไหวกลัวสุดขีดตะลีตะลานลุกขึ้นได้ก็เผ่นไปทั้งมุ้งเลยแอกปากร้องลั่นบ้านวิ่งลงเรือนไม่เหลียวหลัง ผ้าสโลงมายังติดมือยายแป้นอยู่แล้วตาด้องไปแต่ตัวสโลงมาได้เอาไปเหมือนผีเปรตไม่มีผิด แถมยังมีมุ้งครอบหัวติดไปด้วยเวลาวิ่งมุ้งก็พะเยบพะเยบเหมือนกับผีกระหังบินเลยวิดยายแป้นเป็นลมเลยครับ ตาด้องจะวิ่งไปถึงไหนไม่มีใครรู้หรอกอันนี้หลายวันในไม่เข้าบ้านเนี่ย ไอ้เรื่องปากคนนี่มันต้องระวังหน่อยครับต้องฟังหูไว้หู ใครเขาพูดอะไรนี่อย่าเพิ่งไปเชื่อ 100% ผัวเมียตีกันแทบตายก็เพราะปากชาวบ้านนี่แหละ แล้วคนที่ใช้ปากไปยุไปแย่ผัวเมียเขาตีกันไม่ดีนะครับมันบาป ไปรู้ไปเห็นอะไรมาแล้วก็เที่ยวพูดจริงมั่งไม่จริงมั่งไม่ดีแล้วครับ ความจริงเนี่ยตัวยายแป้นเองนี่แกปากจัดชะมัดเลย เรื่องปากจัดแกมีชื่อมีเสียงมากเลยแต่ก่อนนี้ แล้วแก ขายอาหารครับ ขายข้าวแกง ข้าวแกงร้านแกนี่รับรองไม่มีร้านไหนในประเทศไทยสะอาดเท่า เขาเรียกร้านยายแป้นสามจังหวะ เรื่องด่าของแกนี่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่สาวๆ การด่าของแกนี่มี3ชุด มีชุดเล็กชุดใหญ่ชุดใหญ่แถมแก้ว ไอ้ชุดเล็กนี่แกใช้ด่าลูกค้าของแกที่ทำให้แกอารมณ์เสีย ชุดใหญ่ใช้ด่าแม่ค้าข้างๆร้านที่มาค้าขายแข่งกับแก แล้วก็ชุดใหญ่แถมแก้วนี่ ใช้ด่าผัว ด่าตาต้องโดนแกด่าทุกวันด่าไม่ด่าเปล่าแถมเกลี้ยงในแก้วเป็นประจำนี่ชุดใหญ่แถมแก้ว ยายแป้นนี่แกย้ายมาจากไหนไม่รู้ ถึงอยากจะรู้ก็ไม่มีใครกล้าถามเพราะหน้าตาแกไม่น่าถามอะไรเลยบอกบุญไม่รับทั้งวัน แกย้ายมาอยู่วันแรกเนี่ยจะมาตั้งร้านขวางทางเข้าทางออกเขาเกะกะไปหมด แกไม่ยุดที่ขายใต้ต้นมะพร้าวปากทางเข้าออกเขาก็เข้ากันไม่ได้ที่ลำบากลำบนบอกให้แกย้ายแกก็ไม่ย้าย สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาทั่วไปหมด จนเทวดาฟ้าดินคงจะทนไม่ไหวบรรดาในลูกมะพร้าวหล่นตูมลงมาในชามข้าวแขกกำลังกินข้าวนะเฉียดหูไปนิดเดียวนั่นแหละแกถึงได้ยอมย้าย เพราะไม่ย้ายก็ไม่มีใครกล้าเข้าร้านแกอีกต่อไปเพราะเกรงภัยทางอากาศ ทีนี้สถานที่ที่แกย้ายไปอยู่ใหม่เนี่ยแม่ทีนี้เหมาะกับแกจริงๆเลยร้านเดียวโดดๆไม่มีใครมาขายแข่ง ก็เพราะว่ามันตั้งอยู่ใกล้ที่ทิ้งขยะของเทศบาล ส่งกลิ่นหอมหวนอยู่ตลอดเวลาจนแทบไม่ได้กลิ่นกับข้าว ลักษณะยายแป้นนี่เป็นสตรีวัยกลางคนอายุก็ประมาณสัก45วัดรอบเอวก็ คงแบบพอๆกับอายุแกแหละ ผมหวีเวียบเกล้าผมมวยสวยงาม แต่ถ้าสังเกตให้ดีที่มวยผมของแกบางคนเขาบอกเห็นมีเหาตายอยู่ด้วย แกชอบนุ่งผ้าถุงสีน้ำตาลครับปะก้นเป็นรูปใบโพ ที่ต้องปะใบโพเพราะมันขาดบ่อย ก็จะไม่ขาดไม่เปื่อยได้ยังไงเวลาแกล้างชามในร้านแกผ้าเช็ดมือไม่มีสักผืนหนึ่งล้างชามเสร็จแล้วแกก็เอามือป้ายก้นแผลบแล้วก็รีบไปตักกับข้าวให้ลูกค้า ยายแป้นเนี่ยมีฉายายายแป้นสามจังหวะอันนี้เป็นวิธีการบริการลูกค้าของแก คือร้านแกขายข้าวแกง เวลามีคนเดินผ่านหน้าร้านแกนี่จะกินไม่กินไม่รู้ว่ายายแป้นแกจะออกไปดักหน้าดักหลังต้อนลูกค้าเข้ามาในร้านแกจนได้แล้วแกจะกระวีกระวาดไปหยิบจานหยิบช้อนแล้วก็จะโก่งคอถามลูกค้าที่กำลังยืนเลือกกับข้าวจะทานอะไรอะคะ แต่ถ้าลูกค้ายังเปิดหม้อโน้นหม้อนี้ไม่สั่งสักที หน้าแกจะเปลี่ยนสีทันที แกก็จะถามลูกค้าว่า จะกินอะไรอ่ะ แล้วถ้าลูกค้ายังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะกินอะไรดี เปิดหม้อโน้นหม้อนี้แกจะวางชามวางช้อนดังพลิ้ง แล้วถามว่าจะกินนะบาป แต่ถ้าลูกค้ารู้ใจบอกแกไปเลยนะ ว่าแกงเนื้อ โอ้ทีนี้แกบริการดี เพราะว่าแกภูมิใจแกงเนื้อของแกเหลือเกิน พอสั่งขาดคำนี่ยายแป้นจะเปิดหม้อข้าวตักข้าวให้จนล้นจาน เปิดหม้อแกงเนื้อเอาทัพพีตักน้ำแกงกระหน่ำลงไปจนแฉะยังกับข้าวต้ม แกงเนื้อของแกได้ชื่อว่าแกงเนื้อแต่ส่วนใหญ่มีแต่น้ำ เสร็จแล้วแกก็จะใช้ทัพพีควานหาเนื้อที่มีอยู่ไม่กี่ชิ้นนะหม้อเบ้อเร่อ ไอ้เนื้อเจ้ากรรมมันก็ว่ายหนีไม่คิดชีวิตเหมือนกัน บางทีตอนแกกำลังตักในอารามรีบร้อนนี่ ชิ้นเนื้อมันก็ตกลงไปที่ดิน แกจะเหลียวซ้ายแลขวา ถ้าไม่มีใครเห็นแกจะก้มลงเก็บพักโยนจ่อมลงหม้อไปตามเดิม มาถามว่าไอ้แป้นมาอะไรอะล่ะ แกบอกเนื้อมันแพง หม้อข้าวของแกนี่จะมีแต่คราบพะเยิบพะยาบ เหมาะสำหรับลูกค้าที่เป็นนักเล่นของเก่าจะได้ศึกษาไประหว่างรับประทานอาหาร ว่านี่มันเป็นหม้อสมัยไหน สมัยลพบุรีหรือว่าทวาราวดี สมัยเชียงแสนหรือว่าสุโขทัย แล้วก็ที่มีชื่อเสียงอีกอย่างที่น่าศึกษาก็คือน้ำแข็งเปล่าของแกนี่ ไม่มีใครเหมือนนะครับ รสชาติที่ไหนที่ไหนก็ไม่เหมือนน้ำแข็งเปล่าร้านยายแป้น คือลูกค้านี่จะรู้ได้ทันทีถึงภาวะว่าวันเนี้ยน้ำเนี่ย น้ำจืดหรือว่าน้ำเค็ม เพราะว่าน้ำที่แกใส่น้ำแข็งเปล่ามานี่แกตักมาจากในคลองเทศบาลข้างร้านแกนั่นแหละ บางวันลูกค้าโชคดี ก็จะเห็นปลาหางนกยูงแสนสวยว่ายระริกระรี้อยู่ในแก้วน้ำแข็งเปล่าด้วย นอกจากแกงต่างๆ แล้วแกก็ยังมีอาหารพิเศษที่ขึ้นชื่อลือชา ก็คือต้มจืดสารพัดผักหรือว่าจับฉ่ายเนี่ยครับ จับฉ่ายสารพัดผักของแกเนี่ยมีทั้งผักคะน้า มะเขือยาว ผักกระเฉด ผักกาดขาว ผักตำลึง ผักกระถิน เยอะแยะไปหมด แล้วมีลูกค้าบางคนเขาบอกเขากล้าสบถสาบานว่าเขาเห็นมีต้นตำแยรวมอยู่ในนั้นด้วย ที่ร้านยายแป้นเนี่ยมีกะละมังล้างชามอยู่ใบ น้ำตักมาตั้งแต่เช้าก็ล้างไปถึงเย็นไม่ต้องมีการเปลี่ยน แล้วถ้าน้ำในหม้อต้มจืดของแกงวดไป ถ้าไม่มีคนเห็นนะ แกก็ใช้น้ำในกะละมังนี้เทใส่ลงไป แกบอกรสมันเข้มดี ที่ร้านแกเนี่ยไม่เห็นมีใครนอกจากแกคนเดียว ตาด้องผัวแกนี่นานๆจะโผล่มาสักที พอโผล่มายายแป้นก็ด่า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  ตาด้องที่กำลังจะโผล่ก็หลบเข้าไปอีก แต่ว่าคงจะมีหลานสาวแกช่วยอยู่คนหนึ่ง ส่วนใหญ่จะอยู่หลังร้านละ เพราะว่าลูกอ่อน ที่รู้ว่าลูกอ่อนก็เพราะว่าเคยได้ยินเสียงยายแป้นแกเรียก อีแหวงเอ้ย อีแหวง มึงล้างตูดลูกมึงเร็วๆ เข้า เสร็จแล้วออกมาช่วยกูยำมะม่วงให้แขกหน่อยเร็ว ร้านยายแป้นปรับตัวเข้ากับยุคสมัยตลอด ถึงจะขายข้าวแกงเป็นหลัก แต่แกก็มีขึ้นป้ายมีอาหารตามสั่งนะ ถ้าใครไปสั่งไอ้ที่ทำไม่ง่ายแกก็ใจดีทำให้ แต่ถ้าไปสั่งไอ้ที่ทำยากนี่หน้าตาแกจะเปลี่ยนเป็นบึ้งตึง ไม่เชื่อลองเข้าไปสั่งผัดไทยสองห่อเท่านั้นละ แกจะลากกระทะออกมาด้วยความโกรธแค้น เทน้ำมันผลัก พอผลักลงไปแล้วก็ขยุ้มเส้นก๋วยเตี๋ยวใส่ลงไป น้ำเนิ้มไม่ต้องแช่ ทุบไข่ใส่ตามลงไป กระทะยังไม่ทันจะร้อน ไม่มีเสียงดังชีชาอะไรหรอก แบนตะแต๋ยาว แล้วก็ไอ้เปลือกไข่ที่แกมักง่ายโยนทิ้งไว้รอบตัวนี่มันก็เป็นที่โปรดปรานของหมาซะเหลือเกิน ยายแป้นกำลังผัดก๋วยเตี๋ยวเพลิน มันก็แอบมาเลียกินเปลือกไข่เพลินเหมือนกัน ยายแป้นเหลือบเห็นก็แกจะแผ่เสียงอย่างกับฟ้าผ่า เสร็จแล้วก็กระหน่ำตีด้วยตะหลิว ร้องเป๋งเป๋งเป๋ง ลุกขึ้นได้วิ่งหางชี้ไปเลย ยายแป้นนี่เท้าเอวด่าตามหลังหมาซะไม่มีดี เสร็จแล้วแกก็หันกลับมาเอาตะหลิวอันนั้นนะครับ ผัดก๋วยเตี๋ยวต่อหน้าตาเฉย ยายแป้นนี่ครองความเป็นแชมป์ไอ้เรื่องปากเรื่องด่านี่ จนไม่มีใครหาญจะสู้กับแก ขนาดตาด้องผัวแกนี่เป็นคนใจเย็น ก็ทนยายแป้นปากร้าย พูดคำด่าคำเนี่ยด่าแกซะผ่ายผอมอย่างกับคนเป็นตานขโมย ตาด้องก็อดทนเหลือเกิน ทนให้เมียด่าเช้าด่าเย็นวันละสามเวลา อยู่มาวันหนึ่งตาด้องแกเกิดฮึดสู้ขึ้นมา เพราะแกคิดว่าแกทนให้เมียด่าจนตายไม่ไหว วันนั้นแกก็คงนึกว่าเป็นไงเป็นกันวันนี้ แกก็ออกอุบาย วานให้ยายแป้นไปสระผมให้แกที ตัวแกก็ลงมาที่ท่าน้ำหน้าบ้าน กะว่าปลอดคนดีแล้ว แกก็กวักมือเรียกเมียแก ยายแป้นก็เริ่มด่าเชียว ว่าจะทำงานจะต้องมาเป็นภาระอีก แกก็ลงไปสระนะ สระให้สระไปก็ด่าไป หัวสกปรก หัวเป็นเหา หัวไม่มีสกุลรุนชาติ หัวขี้ข้า ด่าไม่ขาดปากจนตาผัวนี่หูอื้อไปหมด หน้ามืดจนมาประจับยิงเมียกดน้ำกุดอึดอึด ยายแป้นหลุดขึ้นมาได้แหกปากด่าซะไม่มีดี ตาด้องมาจับกดลงไปอีก คราวนี้กดนานได้ยินแต่เสียงน้ำบุ๋งบุ๋งบุ๋ง ตาด้องก็ว่า ทีนี้แกจะด่าข้าอีกไหม แกจะด่าข้าอีกไหม พอเห็นพอสมควรแก่เวลาก็ปล่อยขึ้นมา ยายแป้นตาเหลือกเชียวครับ คราวนี้กินน้ำเข้าไปซะพุงกางละ พอตั้งสติได้ก็ด่าอีก โอ้ย ตาด้องยั่วเต็มที่เลย คราวนี้จับกดใหญ่เลย คราวนี้กดนานกะเอาให้ตาย ได้ยินแต่น้ำบุ๋งบุ๋งบุ๋งกับเสียงตาด้องว่า ทีนี้คิดจะหยุดด่าไหม คิดจะหยุดด่าไหม พอเห็นยายแป้นหมดฤทธิ์ก็ดึงขึ้นมา นั่งหอบอยู่ที่บันได ตาด้องเขาบอกว่า นี่ถ้าแกหยุดด่าข้านะ แกก็ไม่ต้องเจ็บตัวอย่างนี้ ยายแป้นแหวเข้ามาทันที ใครบอกให้หยุดด่า มืออย่างข้าไม่มีหยุด แต่ว่าไอ้ที่มันบุ๋งบุ๋งเนี่ยข้าลงไปด่าแกต่อใต้น้ำ คนคือไปหัดอะไรมามันก็ได้อย่างนั้นแหละ มันก็เป็นอย่างนั้น บางทีเราว่าเราเลี้ยงลูกเราดีแล้วพ่อแม่เขาพูดกันเพราะสุภาพเรียบร้อย ลูกตัวเล็กนิดเดียวด่าเป็นไฟ ก็เพราะแกไปได้ยินคนข้างบ้านเขาด่ากันทุกวัน และไอ้ที่พ่อแม่พูดกันด้วยสำนวนอันไพเราะนี่มันไม่น่าตื่นเต้นเร้าใจให้จำเท่าที่ยายคนข้างบ้านแกด่าผัวแกสักนิด มันก็ลำบากนะครับท่านผู้ฟัง มันเหมือนกับยุงเนี่ย เรากำจัดยุงในบ้านเราทุกวัน เอาดีดีทีฉีดไล่กลบหลุมบ่อที่น้ำขังจนหมด แต่เราก็ยังโดนยุงกัด มันไม่ได้เกิดจากบ้านเราบ้านเดียวนี่ครับ มันเกิดจากทั่วสารทิศ บ้านเราไม่มีสักตัว มันบินมาจากที่อื่นเป็นแถว ที่นี่พูดถึงยายแป้นว่าแกเป็นแชมป์ครอง แชมป์เรื่องไหน ปากเรื่องด่าไม่มีใครสู้ จนในที่สุดฟ้าก็ส่งคนดีมาปราบ ตาลุงคนนี้แกมาจากไหนไม่รู้ มาขายสับปะรดอยู่ใกล้ๆร้านยายแป้นเนี่ย ตาลุงคนนี้เป็นคนดีจริงๆครับ ไม่มีปากไม่มีเสียง แต่จะดียังไงก็ยังโดนยายแป้นด่าจนได้ ทำท่าไหนไม่รู้ วันนั้นยายแป้นมายืนด่าเอาที่หน้าบ้าน ก็บ้านตาลุงกับที่ยายแป้นมายืนเท้าเอวด่านี่มันก็ห่างกันแค่มีคลองเล็กๆคั่นกลาง ยายแป้นแกด่าไป ตาลุงแกก็นั่งปอกสับปะรดของแกอยู่ใต้ถุนบ้าน ทำไม่รู้ไม่ชี้ ไอ้เจ้าลูกชายตาลุงอดรนทนไม่ไหว ลงมาจากข้างบน พ่อ อีแป้นมันมายืนด่าพ่อตั้งแต่เช้า ฉันจะข้ามไปเตะมันนะพ่อ แต่พ่อเขาบอก อย่าลูก ไม่ต้องนะลูกเอ้ย มันยืนด่าหรือมันนั่งด่าพ่อลูก มันยืนอยู่พ่อ มันด่าไม่หยุดเลย แต่พ่อเขาบอก ช่างมันเถอะลูกเอ้ย มันยืนด่า พ่อนั่งอยู่ มันด่าไม่ถูกหรอก มันข้ามหัวพ่อไปหมดแล้ว ว่าแล้วแกก็นั่งปอกสับปะรดเฉย ไอ้เจ้าลูกชายก็งง ฝ่ายยายแป้นนี่เห็นตาลุงกระทำทองไม่รู้ร้อน เจ๊ก็ยิ่งโมโห ด่าใหญ่ ด่าจนปากคอแสบไปหมด ทีแรกก็ยืนด่า เหนื่อยหนักเข้าลงนั่งด่า ไอ้เจ้าลูกชายก็ถลันออกไปอีก พ่อ อีแป้นมันด่าไม่หยุด ถึงจะข้ามไปฆ่ามันนะพ่อ ตาลุงก็บอก อย่าลูก มันยืนด่าแล้วมันนั่งด่าพ่อลูก มันนั่งอยู่พ่อ มันนั่งด่า มันนั่งไม่เป็นไรอะลูก เพราะพ่อยืนแล้ว มันลอดหว่างขาพ่อไปหมดแล้ว ไม่ถูกพ่อหรอก ครับ วิธีที่จะเอาชนะคนโกรธได้นะมีอยู่ทางเดียวคือความไม่โกรธ ข้างหนึ่งเป็นไฟ ข้างหนึ่งต้องเป็นหิน ไฟมันไหม้หินไม่ได้ มันก็ไหม้ตัวเองจนมอดไปเอง รู้ว่าอีกข้างหนึ่งเป็นไฟ ก็อย่าเอาอะไรไปใส่ให้มันลุกฮือกระพือโหม มันก็หมดเรื่องกันอยู่แค่นั้นนะครับ เวลามีปัญหาอะไรก็นึกถึงตาลุงปอกสับปะรดไว้ก่อนก็แล้วกัน แล้วเรื่องไม่มีหรอกครับ